นะเปิดการมองเห็นนะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องนะครับ นะครับหลายเรื่องหลายราวนะครับ วันนี้มีคดีความดังๆอยู่สองเรื่องนะครับกรณีดีเจคนหนึ่งโดนนะโดนหายตัวไป สามสี่ วัน ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ไปโดนไปเจอศพอยู่บนภูเขาหรืออะไรนะครับนะแล้วก็โดน เอาปืนจ่อหัว นะเสียชีวิตยิงเข้าไปกระบาลเพื่อให้โดนยิงกระบาลนะ นะครับแล้วก็นะฮะ รายงานข่าวก็บอกว่านะครับ ทางเมียมาให้สัมภาษณ์เนื่องจากว่า เหมือนกับทำนองว่าไปติดพันผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะเป็นเมียของผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ นะก็เลยโดนอุ้มโดนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ยิงทิ้ง นะครับรายงานข่าวประมาณนี้นะฮะ นะครับจริงเท็จยังไงไม่รู้ผมดูจากรายงานข่าวนะก็ไม่ต้องไป เอ่ยชื่อเอ่ยอะไรเขานะครับนะครับก็ดีเจคนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะ เอาเป็นว่า ไอ้คดีนี้มันเป็นยังไงไม่เป็นไรหรอกผมได้คุยกับแหล่งข่าวนะครับ ที่ใกล้ชิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าคือดีเจคนนี้เป็นคนรูปหล่อ นะครับพอเป็นคนรูปหล่อสาวๆก็มาติดเยอะนะ <coughs> แล้วก็มีเมียของ พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่คนหนึ่งไปติดพัน เมียก็ห้ามแล้วแต่ไม่ฟัง นะครับสุดท้ายก็โดนอุ้มไปแล้วก็โดนจับไปอุ้มแล้วฆ่านะยิงกระบาลตายคาที่ จับมือไพล่หลังแล้วศพไปทิ้งบนภูเขาอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องราวประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ติดตามกันต่อไปแต่ว่า <coughs> ผม <coughs> นะครับ ผมอยากจะมาให้ข้อคิดนะครับว่าการที่คนเราเนี่ยหนึ่งเป็นคนรูปหล่อ นะครับคนรูปหล่อนี่ต้องระวังนะสาวๆชอบ นะคนรูปหล่อก็คนเจ้าชู้คารมดีอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้พวกดีเจนักร้องนักแสดงเนี่ยต้องระวังลูกความผมผมก็มีลูกความเป็นนักร้องหลายคนก็มีเมียเยอะ นะจนต้องเป็นคดีในชั้นศาลเยอะแยะมากมายลูกความผมเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ข้อคิดนะครับว่า เราหล่อเราเป็นดีเจนักร้องคนดังอะไรต่างๆนะอย่าไปยุ่งกับเมียชาวบ้าน นะครับนะอย่าไปยุ่งกับเมียชาวบ้านเพราะการยุ่งกับเมียชาวบ้านเนี่ย <coughs> มันเรื่องใหญ่ นะครับนะลูกเขาเมียใครนี่อย่าไปยุ่งเลยเพราะว่ามันถึงตาย ยุ่งกับเมียชาวบ้านเขาเนี่ยนะต้องระวังอันนี้ฝากไว้เลยเป็นอุทาหรณ์ว่าการยุ่งกับเมียชาวบ้านนี่ตายอย่างเดียว นะครับแต่คดีนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเราไม่ทราบ นะแต่ว่าผมก็ทราบจากแหล่งข่าวใกล้ชิดว่าเนี่ยเรื่องจากไปยุ่งกับเมียเขา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปยุ่งกับเมียเขาเนี่ยก็คือคือเป็นเรื่องร้ายแรง มันก็ต้องถึงขนาดต้อง นะ ต้องต้องต้องฆ่าต้องแกงกันนะต้องตุยพูดง่ายต้องมีการสั่งสั่งตุยพูดง่าย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเมียเรื่องอะไรอย่าไปยุ่งนะครับนะครับ เอ่อการไปยุ่งกับเมียชาวบ้านนี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี นะครับส่วนการไป <coughs> ไปฆ่าเขาตายก็ไม่ดี นะไม่ดีนะครับสองเรื่องไม่ดียุ่งกับเมียเขาก็ไม่ดีนะไปสังหารเขาก็ไม่ดี นะไปทำร้ายเขาจนเขาตุยก็ไม่ดีเพราะนั้นสองเรื่องไม่ดีเลยนะครับนะเพราะการแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่รุนแรง อันนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญนะครับนี่คือเรื่องแรกก็คนโดนข้อหาจ้างวาน นะจ้างวานฆ่า นะครับโทษประหารชีวิตสถานเดียวเรื่องนี้ก็คงเดี๋ยวจะจับนะฮะได้ข่าวว่าตำรวจบอกว่ามีผู้เกี่ยวข้องสี่คน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ นะครับนะก็ถือว่าเป็นคดีสำคัญเพราะฉะนั้นก็บทเรียนนะครับ คนที่ชอบเป็นเมียน้อยผัวน้อย แย่งเมียแย่งผัวเขานี่ก็ต้องระวังดูคดีนี้เป็นตัวอย่างนะฮะนะครับอ่านะฮะ <coughs> เข้าใจนะครับอันนี้ก็คือเรื่องแรก นะครับชัดเจนนะใครอยากจะมีอะไรถามเรื่องนี้ก็แจ้งมานะครับอืม นะครับอืมนะฮะอืม นะคุณทิติสุดาบอกรอบนี้ต้อง ต้องอะไรต้องพูดเพิ่มเติมเมื่อเช้านี้เสียงหายตั้งเยอะโอ้ต้องขออภัยนะครับเพราะเช้าก็ไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ย พูดอย่างเดียวไม่ได้ไปดูเลยปรากฏว่าแอปบ้านฟ้าเนี่ย ไม่มีเสียงเลยแต่ผมต้องอขอโทษและขอบคุณ เอฟ ซี นะโอ้โหไม่มีเสียงยังดูอยู่เลย นะโอ้โหรักพี่เดมากเลยนะฮะนะครับอันนี้ก็เรื่องแรกนะชัดเจนนะ นะครับก็จบไป อีกคดีหนึ่งก็เหมือนกันออกจากคุกมานะครับรายงานข่าวออกจากคุกมานะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มาทวงเงินค่ายาเสพติด พอไม่จ่ายปุ๊บก็ยิงตายไปสองศพ นะยิงจนเสียชีวิตไปสองศพนะฮะ โทรมาถามเมียเมียบอกให้แม่มอบตัวแต่ขี้เกียจกลับไปติดคุกแล้วก็เลยทำร้ายตัวเองถึงแก่ความตายอันนั้นก็เป็นเรื่องของมูลหนี้ยาเสพติด นะเราไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกันนะแหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทวงหนี้ยาเสพติด นะครับวงการยาเสพติดเนี่ยผมเคยทำคดีให้กับ พ่อค้ายาเสพติดนะเคยทำคดีพ่อค้ายาเสพติดมาก่อนนะเคยรู้จักพ่อค้ายานะครับ คือพวกเนี้ย <coughs> เป็นคนที่ใจถึง แล้วเขาเขาใจถึงมาก เวลาถ้าใครไปซื้อยาเสพติดไปเนี่ยแล้วถึงเวลาแล้วเบี้ยวไม่จ่ายเนี่ยเขาก็ต้องใช้วิธีการตุยสั่งตุยอย่างเดียวก็ตุยกันหมดอะนะนะเสียชีวิตหมดเพราะฉะนั้นวงการยาเนี่ย นะครับนะก็ถึงเวลาก็ตุยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับนะเอ่อเรื่องของไม่ดีอะ สารเสพติดอะไรต่างๆก็อย่าไปยุ่งพอยุ่งแล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาก็เสร็จนะเบี้ยวเขาออกจากคุกมาเฮ้ย นะเออมึงยังไม่ได้จ่ายเลยค่ายา ไม่จ่ายปุ๊บก็ยิงทิ้งนะครับนะแค่นั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องผู้หญิง กับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งไม่ดีพวกสารเสพติดเรื่องอะไรต่างๆก็อย่าไปยุ่งนะมันก็ อย่างเดียวแค่นั้นเนี่ยสมัยนี้ข่าวการใช้ความรุนแรงเยอะเพราะฉะนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็อย่าไปทำตามนะครับไม่ใช่เรื่องดีนะ นะนะครับใครมายุ่งกับเมียเราเราก็สั่งตุยก็ไม่ดีนะครับเพราะคุณไปตุยเขาไปทำร้ายเขาสุดท้ายคุณติดคุกนะ จ้างวานตุยก็ประหารสถานเดียวเพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่ง เข้าใจนะครับอันนี้ก็ฟังไว้ก็ติดตามรายการจานเดเนี่ยความรู้ล้วนๆ นะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอืมนะครับ นะอ่านะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่แบบไปเบี้ยวเงินเขา นะครับแล้วไปท้าทายเขานะโกงเงินเขาแบบนี้ก็ ก็โดนสั่งตุยเหมือนกันนะฮะเบี้ยวเงินเขาเนี่ยครับและเยาะเย้ยในส่วนใหญ่ก็ตุยนะ เป็นหนี้เขาแล้วก็ไม่จ่ายไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับก็ตุยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องนะโกงเงินโกงอะไรต่างๆแล้วถึงเวลาก็ยังไปไงไปเยาะไปเย้ยไปถากไปถางก็ตุยเหมือนกัน นะครับเข้าใจนะอืมชัดเจนนะครับ เออชัดเจนนะครับอืมเติมน้ำมันผิด นะครับทำให้รถพัง นะปั๊มไม่รับผิดชอบร้องเรียนได้ที่ไหนโอ้ยก็ร้องเรียนได้ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัด เอาหลักถงหลักฐานมาไปแจ้งคงแจ้งความก่อนนะครับ นะเติมน้ำมันผิดเนี่ยปั๊มต้องรับผิดชอบ นะก็โพสต์เลยครับโพสต์ทาง Facebook ทางไหนก็ได้ครับให้ประชาชนรู้เลยเราไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้เติมน้ำมันผิดแล้วไม่รับผิดชอบ นะครับนะไม่ได้ต้องรับผิดชอบครับ นะครับนะโพสต์ทาง ทางโซเชียลเลยครับ นะครับเพราะว่าจะได้ให้ประชาชนรู้ว่าเฮ้ยไอ้ปั๊มแบบนี้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมนะแล้วก็ไปแจ้ง นะแจ้งตำรวจให้เขาเรียกมาช่วยคุยช่วยอะไรต่างๆนะ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมก็เคยเจอในพวกเติมผิดเนี่ย นะครับคดีลูกพีชไปถึงไหนแล้วไม่มีอะไรคืบหน้านะคดีลูกพีชก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า นะครับยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ อืมนะครับ อาชญากรไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองนะครับอืมนะเขาไม่สนใจแล้วครับ วงการพวก นะค้ายาขี้ยาเขาไม่กลัวนะครับคนพวกนี้เขาไม่ได้สนใจเขาเป็นพวกนอกกฎหมายเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงในการคบค้าสมาคมกับพวกสีเทาสีดำนะนะครับนะผมสอนลูกน้องทนายความเนี่ยอย่าไปยุ่งกับพวกสีเทาสีดำ นะเพราะพลเพราะสัจจะไม่มีในหมู่โจร นะครับวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องการฆ่าปิดปากเราหรืออะไรเนี่ยเขาก็ทำได้หมดหักหลังก็เมื่อไหร่ก็ได้นะนะเพราะฉะนั้นก็คนไม่ดีคนชั่วคนเลวก็ห่างๆอย่าไปยุ่ง ฟังจารย์เดย์ทุกวันแล้วก็จะอ่านะครับ แล้วก็จะฉลาดนะครับจุกรูจุกรูครับ